สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารู้จักกับหลักการพื้นฐานและโครงสร้างของระบบฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์ดีเซลกันดีกว่าครับ จะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ
โครงสร้างระบบฉีดเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะคล้ายๆกับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับหลักๆจะมี สาม ตัว จะเป็นตัวตรวจจับสัญญาณ หน่วยประมวลผล และอุปกรณ์ทำงานนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวของตัวตรวจจับสัญญาณเนี่ยก็จะมีจำพวก ความดันอากาศในท่อร่วม ตำแหน่งลิ้นเร่ง มุมเพลาข้อเหวี่ยง ความเร็วรอบของเครื่องยนต์ อุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิอากาศ และปริมาณออกซิเจนครับ ส่วนหน่วยประมวลผลจะเป็นในส่วนของหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของอุปกรณ์ทำงานจะมี สอง ตัวด้วยกันก็คือหัวฉีดและตัว ควบคุมความเร็วรอบเดินเบานะครับ
โครงสร้างของระบบฉีดเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์แบบ D นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวค่ะ โครงสร้างของระบบฉีดเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์แบบ L ค่ะ มีเพิ่มขึ้นมาหัวข้อที่ สิบสาม นะคะ มาตรวัดการไหลของอากาศค่ะ วัดปริมาณอากาศที่จะเข้าสู่ห้องประจุอากาศค่ะ ระบบฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสองแบบ มีความแตกต่างกันเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันคือ ระบบฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์แบบ D จะใช้เซ็นเซอร์วัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ส่วนระบบฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์แบบ L จะใช้มิเตอร์วัดปริมาณการไหลของอากาศ ทำหน้าที่ตรวจวัดปริมาณ ของอากาศที่เข้าเครื่องยนต์ค่ะ
หลักการทำงานของดีเจทรอนิกส์ ขณะเครื่องยนต์มีความเร็วรอบต่ำ ลิ้นเร่งจะเปิดให้อากาศไหลผ่านเข้ากระบอกสูบน้อย ความดันของอากาศในท่อร่วมไอดีจะต่ำ ตัวตรวจจับสุญญากาศจะส่งสัญญาณไฟฟ้าที่สัมพันธ์กับแรงดันในท่อร่วมไอดีขณะนั้น ป้อนเข้าหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ให้กำหนดระยะเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงน้อย และในทางตรงกันข้าม หากลิ้นเร่งเปิดให้อากาศไหล เข้ากระบอกสูบมาก ความดันของอากาศในท่อร่วมไอดีจะสูงขึ้น ตัวตรวจจับความดันในท่อร่วมไอดีจะส่งสัญญาณไฟฟ้าเข้าหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ให้กำหนดระยะเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น
ระบบฉีดเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์แบบ L ค่ะ เป็นระบบที่พัฒนาจากระบบฉีดเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์แบบ D การวัดปริมาตรอากาศที่ไหลเข้ากระบอกสูบจากความดันอากาศในท่อร่วม ไอ ดี ไม่คงที่แน่นอน กล่าวคือปริมาตรของอากาศไม่แปรผันตรงกับความดัน ทำให้การวัดปริมาตรอากาศจากค่าความดันไม่เที่ยงตรง จึงเป็นเหตุให้หน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ กำหนดระยะเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงขาดความแม่นยำไปด้วย จากเหตุผลดังกล่ ในระบบฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์แบบ แอล จะทำการวัดปริมาตรอากาศที่ถูกดูดเข้าไปในกระบอกสูบโดยตรง โดยใช้มาตรวัดการไหลของอากาศ ส่งสัญญาณแรงเคลื่อนไฟฟ้าไปยังหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อกำหนดระยะเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหมาะสมค่ะ
วงจรไฟฟ้าของหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ จากรูปนะครับ กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะจ่ายเข้าขั้ว บี เอ ที ที ของหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ขั้ว บี เอ ที ที นี้จะไม่ต่อผ่านรีเลย์ อี เอฟ ไอ หรือรีเลย์หลัก และสวิตช์จุดระเบิด เพื่อให้มีกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จ่ายเข้าตลอดเวลา ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ที่บันทึกไว้ในหน่วยความจำถูกลบออกไป ซึ่งจะใช้ในการวิเคราะห์ข้อขัดข้องของเครื่องยนต์ได้ เมื่อเราเปิดสวิตช์จุดระเบิดตำแหน่ง on นะครับ กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะถูกจ่ายเข้าขดลวดของรีเลย์หลักทางขั้วหมายเลขหนึ่งและลงกราวครบวงจรทางขั้วหมายเลขสามนะครับทำให้รีเลย์หลักการทำงาน หน้าสัมผัสของรีเลย์ต่อถึงกัน กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะไหลผ่านรีเลย์เข้าหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่ขั้วบวก B และเมื่อปิดสวิตช์จุดระเบิด กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าขดลวดของรีเลย์หลักจะถูกตัดทำให้รีเลย์หลักหยุดทำงาน จะไม่มีกระแสไฟฟ้าจ่ายให้กับหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ครับ
จบไปแล้วนะครับกับหลักการพื้นฐานและโครงสร้างของระบบฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์ดีเซลนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่มีเนื้อหาหรือว่าที่อยากที่จะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ในวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ